อ่ะขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะ
ค่ะ
เป็นอะไรมา
ฝากไหม
เป็นอะไรมา
เรื่องเงินไม่ได้เรื่องเงินจะขายที่ค่ะอาจารย์
อ๋อโอเค อ้าว
ไปได้
ไหนที่อยู่ไหน เอามา เอาไป พาไปไหว้พระแม่ธรณียัง ดีแล้ว เอาขวานลงให้แล้ว เอาขอให้ขายได้ขายสำเร็จนะ
สาธุ
เอา ต้องคาถาเงินล้านเยอะๆนะ
เจ้าค่ะ
ท่องเป็นหรือเปล่า
เป็นค่ะ
ดีดีดี ท่องสิ
พรหมาจะมหาเทวาสพเพ
เฮ้ยผิดแล้ว
เขาท่องได้เต็มยัง
สัมปจิตฉามิ
สัมปติฉามินา
สัมปจิตไม่ใช่ติด
สัมปจิตฉามิ
จอจานก่อน
สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม
ท่องไป
พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาภิลาภาภาวันตุเม มหาปุญโญมหาโลภาภาวัน
มหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเม
ภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรยะทโย
วิระทโย
วิระทโย เดี๋ยวไปซ้อมใหม่
เอาใหม่เอาต้องไป
วิรโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระหิทธิโย
วิระทาสา
วิระทาสีวิระหิทธิโย
วิระ
พุทธาสะมามีมามะ
มานีมามะ
พุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ
สัมปติฉามิ
สัมปจิตฉา
ติด
สัมปติ
ต่อเต่าสระอีจอจานสัมปติ
สัมปติฉามิ นาสังสิโม
เพลงเพลงพาพาหาหาลือ
ลือลือ
อ้าวเก่งแล้วเก่งแล้วไปท่องต่อนะ
ค่ะ
ไปซ้อมใหม่ซ้อมใหม่เดี๋ยวหลังมาท่องฟังใหม่
ค่ะ
โชคดีด้วย
ค่ะ